สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมารอเลยนาตาลีมือลั่นถ้าออ่างไม่หยุดแค่ดึงสติยันไร้เจตนาให้ไม่มีที่ยืนหลังสุดทนนางเอกออกมาแฉคุณออ่างใส่แว่นเที่ยวทักเซเลบตามหาเส้นไฟเซอร์โมเดอร์นาให้เพื่อนฝูงขณะที่บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนทำเอานางเอกสาวนาตาลี ปณาลีต้องออกมาโพสต์เดือดสัตว์ไร้จิตสำนึกนั้นล่าสุดนางเอกสาวนาตาลี ปณาลีได้โพสต์ ไอ จี Story อีกครั้งหลังคนแห่ถามถึงคุณออ่างเป็นใครว่ามีคนถามในคอมเมนต์เยอะมากว่าทำไมไม่เปิดชื่อขอเรียนตรงนี้ว่าเจตนาแรกคืออยากดึงสติค่ะไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คนคนหนึ่งไม่มีที่ยืนค่ะแต่ถ้ายังไม่หยุดเดี๋ยวเปิดการ์ดมือลั่นได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ